ยินดีต้อนรับสู่ Auto Zoney ช่องรีวิวรถยนต์ที่คุณจะได้รับข้อมูลครบถ้วนทั้งในด้านสเปค ฟีเจอร์และประสบการณ์การขับขี่จากรถรุ่นล่าสุดทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Jaecoo J7 ปี 2026 รถ SUV Crossover ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความหรูหรา เทคโนโลยีทันสมัยและความสามารถในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างลงตัว Jaecoo J7 2026 พัฒนาบนแพลตฟอร์ม T1X ที่มีชื่อเสียงในด้านความสมดุลของสมรรถนะและความสะดวกสบาย โดยมีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตร ให้กำลังประมาณ 145 กิโลวัตต์ พร้อมแรงบิด 290 นิวตันเมตร และรุ่นไฮบริดแบบเสียบปลั๊กที่เน้นความประหยัดน้ำมันและวิ่งด้วยไฟฟ้าได้ไกลถึงประมาณ 90 กิโลเมตร รุ่นเครื่องยนต์เบนซินมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ ส่วนรุ่น PHEV จะเน้นความเรียบลื่นในการขับขี่ในเมืองและทางไกล ดีไซน์ภายนอกของ Jaecoo J7 2026 มีความโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบน้ำตกพร้อมไฟหน้าแบบเลดแยกส่วนเพิ่มความหรูหราและความแข็งแกร่ง เส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบมาให้ดูทันสมัยพร้อมกับแนวหลังคาที่ลอยตัวและซุ้มล้อที่ดูแข็งแรง ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดคาดยาวพร้อมโลโก้ JAEC 00 ขนาดใหญ่ที่ประตูท้ายเพิ่มความล้ำสมัยและพรีเมียมให้กับรูปลักษณ์โดยรวม เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและล้ำสมัย แดชบอร์ดโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาด 14.8 นิ้วขับเคลื่อนด้วยชิป Qualcomm 8155 และหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลขนาด 10.25 นิ้วระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงการอัปเดตผ่าน OTA นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไร้สายระบบไฟตกแต่งภายในซันรูฟพาโนรามาเบาะนั่งปรับอุณหภูมิและจอ Head Up Display วัสดุภายในใช้วัสดุแบบสัมผัสนุ่มและเบาะหนังเทียม ให้ความรู้สึกพรีเมียมเทียบชั้นรถหรูในระดับที่สูงกว่า ระบบความปลอดภัยและช่วยขับขี่ของ J7 ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องรอบคันระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถให้ความมั่นใจทั้งในการขับขี่ในเมืองและทางไกล รถรุ่นนี้ยังรองรับโหมดการขับขี่บนสภาพถนนที่หลากหลาย เช่นโคลนหิมะและทรายพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และความสูงใต้ท้องรถที่เหมาะสม ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Jaecoo J7 มีพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางโดยเฉพาะที่นั่งด้านหลัง จากระยะฐานล้อที่ 2.65 เมตร พื้นที่เก็บสัมภาระมีขนาด 412 ลิตร และสามารถพับเบาะหลังเพิ่มความจุได้อีกอย่างมาก แม้ว่ายางอะไหล่แบบเต็มขนาดจะกินพื้นที่บางส่วนแต่ก็เพิ่มความมั่นใจในการเดินทางไกล Jaecoo J7 2026 คือ SUV ที่ผสมผสานความโดดเด่นด้านดีไซน์ เทคโนโลยีล้ำสมัยและความคุ้มค่าในแพ็กเกจเดียวอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวคนเมือง และผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมรีวิววันนี้ หากคุณชื่นชอบ และอยากติดตามรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ อย่างครบถ้วนอย่าลืมกดติดตาม Auto Zoney แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า